ครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านทุกคนครับ มาเบิ่ง ปาล์มประมาณ สูงกับประมาณส่ำหัวผมเนี่ยครับ สูงก็หัวน้อยๆครับประมาณ เมตรกว่าสองเมตรครับเต็มที่ครับ มาเบิ่งตะไลกันเลยครับ นี่ครับ มี มีทุกต้นนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบกันครับ ครับผม นี่ นี่กำลังสีสุกครับ ลายนี้กำลังสีสุก นี่ก็มีแดงออกเห็นไหม ครับมีทุกต้นครับปาล์ม สมบูรณ์ครับ นี่สุกแล้วครับร่วงแล้วครับ มีหน่วยหล่นแล้วครับ สองลายป่ะตอนนี้ สองหรือสามป่ะ ลายสุก สองลาย ตอนนี้ก็มีครับสุกอีกแล้วครับ หนึ่ง สอง มีทุกต้นครับ สังเกตเบิ่งเลยครับ บ่เกินสองเมตรครับ ตาม สุกสุกหลายครับผม นี่หลายสุกครับ นี่ครับประมาณ จากหลายประมาณสองเมตร นิดนิดบ่เกินนี่แหละประมาณนี้ครับ คร่าวๆ มีทุกต้นครับ นี่ทลายครับ สุกแล้วครับ สุกพอดีเลยครับ นี่ครับ โอ้ร่วงเลยเว้ย ลายนี่เฉลี่ย ประมาณ ยี่สิบโลเลยครับ ต่อลายเนาะครับ ครับ ตามลองสังเกตมั้งครับนี่ครับเห็นปะ มีลายทุกต้นเลยนะครับ เห็นปะ นี่ประมาณหก หกปีครับ ครับ นี่ระวังผาดครับผาดเงา